Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปชิวๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เรากันอยู่ที่ เขายายเที่ยงนะครับ อันนี้คือกังหันลมเขายายเที่ยง นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมา มาวิ่งนะครับ ก็จะมารับบีบ ที่นี่นะครับ รับเสื้อที่นี่ วันนี้เรามีงานวิ่งที่บนเขายายเที่ยงนะครับ
ฟู้ด อ่าเต็นท์ผัดใบ
นี่ครับได้มาแล้วนะครับหนึ่งห้าหกหกครับ
นะครับผม พี่ๆที่มาถึงแล้วนะครับผมจะมีน้องๆคอยให้บริการอยู่สอบถามได้นะครับผมสอบถามได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนึ่งห้าหกหก เนี่ย ก็มารับเสื้อเรียบร้อยนะครับ เนี่ยก็ชื่องาน โคราชลอยฟ้ามาราธอนนะฮะเนี่ย โอเคครับก็ มารับเสื้อนะครับ แต่ว่า
ได้
ก็พรุ่งนี้วิ่งไม่ได้นะเนื่องจากยัง เจ็บขาอยู่
บริการ
จริงๆแล้วงานวิ่งนะเราต้องจองไว้ล่วงหน้า
จะอยู่ ซ้ายมือนะครับ
หลายเดือนเลย
ซ้ายมือ
นะครับ ก็อันนี้น่าจะประมาณ
ซี เค จะอยู่ตรงกลางนะครับ
สามเดือนที่ผมจองไว้
เคจะอยู่ตรงกลาง
เจ็บซะก่อนครับ
จะอยู่ทางขวามือนะครับผม
ไม่ได้วิ่ง วันนี้ก็เลยมา
สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ต้องการอ่าหน้าก่อนนะครับผมแล้วก็แจ้งไปยังพี่ๆที่ต้องการเปลี่ยนชื่อนะครับต้องการเปลี่ยนชื่อ
พักที่เขายายเที่ยงเฉยๆ ก็เป็นที่น่าเสียดายมากเพราะบรรยากาศการวิ่งเนี่ย น่าจะ ดีมากเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันดีกว่านะครับ
ก็
กับที่พัก
การ
ที่เราจะพักกันก็คือที่ The Cloud View
บาท
นะครับ
แล้วก็ด้วย
โอ้บรรยากาศน่าวิ่งมากนะ ก็เป็นที่น่าเสียดาย ไม่ได้วิ่งนะครับวันนี้นะครับ ไม่ได้วิ่งชิวๆเลย นะครับ แวะกินข้าวกันก่อนครับ บ้านไร่ปลายเนินนะฮะมาทุกครั้งแวะทุกครั้ง นะที่นี่ เนี่ยก็ใกล้ๆกับ กังหันลมเขายายเที่ยงนี่แหละ นะครับ จะบอกว่าร้านที่นี่นะครับ บรรยากาศดีฮะ ถ้าเป็นตอนเย็นๆนี่โอ้โหอากาศโคตรเย็นเลย นะฮะ ใครที่ยังไม่เคยสัมผัสมาสัมผัสได้นะครับ กับที่นี่ บ้านไร่ปลายเนิน ร้านอาหาร จุดนี้เป็นจุดที่ต่อเติมมาเพิ่มเติมกำลังจะ น่าจะเสร็จ ปีใหม่นี้นะครับ ดูแล้ว เป็นอาคารเป็นด้านบน แล้วก็จะมีห้องด้านล่างตรงนี้ ดูแล้วน่าจะเปิดให้บริการช่วงปีใหม่พอดี
กินมะนาว วางโทรศัพท์
นี่ครับเป็นการกินผักครั้งแรกของออก้าเลยนะครับนี่เป็นไงไหนลองกินไหนให้โชว์หน่อยนะผักอะไร ผักกาดอ่ะ โอ้แจ๋วอ่ะ กินแตงนี่กินแตงนะแตงแตง
นี่คือถั่วฝักยาวเหรอ
อืม หอม หอม ต้นหอม
ต้นหอม
กินแตงดีกว่ากินแตงดีกว่า แตงอ่ะอร่อยหวานหวานเจี๊ยบ
น่าจะเป็นผัก
ฮะ
รสชาติมันขม
เหรอ
น่าจะใช่
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud.
ครับก็ถึงแล้วนะครับสำหรับที่พักของค่ำคืนนี้นะครับ มางานวิ่งก็จองที่พักเรียบร้อยนะที่พักของเราก็คือ ที่เนี่ย The Cloud View วิวเหนือเมฆแคมป์นะครับ เนี่ย อันนี้เราจองที่ที่เป็น ตึกสองชั้นนะต้องสามชั้นสิข้างบนมีดาดฟ้าด้วย นะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ อันนี้เราพักอยู่ห้อง ซี หก นะครับ นี่เข้ามาในห้อง ห้องก็เป็นอย่างนี้เลยโอ้โห คนนี้นอนจองเลยแหละครับ ห้อง ก็จะประมาณนี้ โซฟานี่ดูหรูมากครับสีม่วงเลยเดี๋ยวมาดูในห้องน้ำกัน อ่าห้องน้ำจะเป็นอย่างไรโอ้โห เปิดไฟ โอ้นี่ห้องน้ำ เออห้องน้ำก็ดูดีนะดูดีดูดี เข้าท่าเลยเนี่ยมีแยกเป็นสัดเป็นส่วน อันนี้ก็จะเป็น ที่อาบน้ำนะ แต่เพดานจะเตี้ยไปนิดนะเนี่ยเพดาน เพดานน่าจะประมาณสองเมตรเองนะครับสำหรับผมนี่ร้อยแปดสิบนี่หัวนี่ชนไฟเลย หัวชนไฟเลยฮะ เนี่ยดูนะ นี่ฮะ ชนไฟเลยน่าจะประมาณสองเมตรกว่านะครับพอผมนี่ก็ร้อยแปดสิบ นี่ฮะ เพดานเตี้ยมาก นะเนี่ยมาดูวิวด้านนอก ดูวิวกัน เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้ อือหือเย็นมากโอ้ย ร้อน ร้อนนะตอนนี้ยัง บายๆอยู่ เนี่ย ข้างล่างนี้น่าจะเป็น คลังแสง นะ นี่เลย จุดนี้ก็จะเป็นบ้านพักสองชั้นจะมีชั้นดาดฟ้าอีกชั้นหนึ่ง นะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นดาดฟ้ากันนะครับ อ๋ออันนี้คือดาดฟ้านะครับ นะ นี่ อันนี้ก็จะมีจุดถ่ายรูปได้ชิลเหมือนกัน นะอันนี้ตอน เวลาก็อันนี้จะเป็น บ่ายสามโมงครึ่ง จริงเขามีสองฝั่งนะฝั่งนู้นด้วยก็จะเป็นอันนั้นจะเป็น ของ The Cloud View เหมือนกันนะครับ นู่นเลยนะครับก็จะอยู่ด้านนู้น อันนี้ก็จะเป็นวิวริมเขา ประมาณนี้เลยไปชิวชิว
หนึ่งสองสาม
กรรไกร
กรรไกรไข่ผ้าไหม แม่ชนะสองคนเอามาให้แม่ตัวเองแพ้สองคนอ่ะเอามาให้แม่กล้ามาให้แม่อ่ะ
ผม
หนึ่งสองสามกรรไกรไข่ผ้าไหม
กรรไกรไข่ <laughs>
เอามาเลยเอามา
แพ้ก็เรื่องมันแรกอ่ะ
เอามา อ่ะหนึ่งสองสาม
กรรไกร
กรรไกรไข่ผ้าไหมเอาใหม่เริ่มใหม่อันนี้ไม่เอาเอาใหม่ช้าๆ
กรรไกรไข่ผ้าไหม
กรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ
ไข่สองใบสองบาทห้าสิบ
ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกรเออ
ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร
ได้เท่าไหร่เนี่ย
ที่สามแล้วจะเริ่มเยอะนะเยอะเอ้ยเร็วขึ้นนะ หนึ่งสองยัง หนึ่งสองสามกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ
ผิดเหรอ
หัวเราะก่อน
หัวเราะไปก่อนไม่รู้
เอาแล้วนะ
เอาไปนะ
หนึ่งสองสามกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร
เอามาแล้ว
อันนี้เวลาห้าโมงครึ่งห้าโมงยี่สิบสี่อันนี้ดูบรรยากาศตอน เย็นๆนะครับ อันนี้ชั้น ชั้นดาดฟ้าของ ที่นี่ โอ้โห สวัสดีตอนเช้าครับ เช้านี้ที่เขายายเที่ยงนะครับ ที่นี่ อากาศเย็นสบายนะ ลมแรงด้วย ครับ ก็ ไม่มีหมอกแต่ก็ ลมแรงทั้งคืนนะ เดี๋ยวไปดู รอบๆนะ อากาศครึ้มๆนะมันเหมือนฝนจะตกเลย ที่นี่มันเย็นนะเพราะว่าอากาศกลางคืนเนี่ย ลมมันจะแรงนะมันก็จะพัดความเย็นเข้ามานะครับ อันนี้อาหารเช้านะครับ เป็นข้าวต้ม เดี๋ยวเราไปนั่งกินข้างนอกเลย โอ้ เต้นแรงด้วย นายก โอเคครับ ก็มาพักกันได้นะครับสำหรับที่นี่ The Cloud View เหนือเมฆแคมป์นะครับ ก็ มาพักกันได้นะครับ แวะร้านกาแฟหน่อยนะครับ ระหว่างทางทางลง โอ้โห ชื่อร้านกาแฟว่าสไตล์ฉัน นะ ร้านร้านกาแฟสไตล์ฉันนะ
ตัวป่วนอ่ะ หันมา กัดหันมา
<laughs> ครับก็แวะมาชิมกันได้นะครับเนี่ยอยู่ระหว่างทาง อยู่จะจะบอกว่ายังไงก็ อยู่บนเขายายเที่ยงนี่แหละนะเป็นทางผ่านที่เราจะไปที่พักในหลายที่ในจุดนี้ นะครับ ก็ ตกแต่งด้วยสไตล์ที่นั่งในหลายรูปแบบนะให้มีที่นั่งได้นั่งชิมกาแฟแล้วก็นั่งรับลมเย็นๆนะครับ ที่นี่ก็มีเมนูหลากหลายนะก็ลองเข้าไปดูเข้ามาดูกันได้นะครับร้าน สไตล์ฉันนะร้านสไตล์ฉัน คาเฟ่ นะครับ แวะมาเที่ยวกันได้นะครับ ตอนนี้เราแวะมาที่ฟาร์มโชคชัยนะครับฟาร์มโชคชัย อ่า อันนี้เราจะมา ขับรถ เอ ที วี กัน นะเคยมาขับอยู่ครั้งหนึ่งแล้ว นะเดี๋ยวครั้งนี้เดี๋ยวลองดู เนี่ยนี่ฟาร์มโชคชัย ที่นี่มีกิจกรรมเยอะครับ อ๋อนี่จะเป็นจุดจำหน่ายบัตรเข้าฟาร์มตรงนี้นะครับ
ขับรถแบบไหนดีคะ
นั่งสองคนน่ะ
นั่ง ยู ที วี แบบนี้ใช่ไหมคะ นั่งคู่
อ๋อ เป็นแบบนี้
แบบนี้แบบนี้จะเป็นเดี่ยวค่ะ
เอาเป็นเดี่ยวเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าเราเกิน สิบสอง ปีไปแล้วจะเป็นขับเดี่ยว
อ๋อขับเดี่ยว
เอาเป็นคู่ดีกว่า คู่
เป็นคู่แบบนั้นเหรอ
กี่คันคะ คันเดียว อ่าแต่ว่าเส้นทางรถ
อันเดียว
ยู ที วี เอ ที วี เนี่ยจะไม่ได้เข้าไปด้านในฟาร์มนะคะ จะอยู่รอบนอก ระยะทางอยู่ที่ หนึ่งกิโลครึ่งเป็นเส้นทางบังคับ อ่า
อืม คันเท่าไหร่นะ
สามร้อยสามสิบบาทค่ะ
คันละสามร้อยสามสิบบาท เลือกหมวกกันน็อกเลย
หนึ่งสองศูนย์
เอาสีอะไรดีสีเขียวสิ สีเขียวเหนียวซับ อ่าตอนนี้เราขับซิ่ง เอ ที วี นะ <laughs> ไปเลย ไปชิวชิวโอ้ยดูตัวตัวใหญ่มากเลย
ร้อนอ่ะ
นะ
ร้อน
เนี่ย อาจจะไม่ใช่วิบากเท่าไหร่นะ นี่นะ <laughs> เนี่ย
มันไม่มีที่จับอะไรเลยเหรอ
เออจับตรงนั้นไง นี่ไง <laughs> ไปครับไป เดี๋ยวเราจะไปภูเขาลูกนู้นกัน
ขนาดนั้นเลย
โอ้ บอกนะขับมาตามป่านี่แหละ ว้าว รอบละสามร้อยนะ แพงเหมือนกันนะเนี่ย รอบหนึ่งประมาณหนึ่งกิโล นะรอบหนึ่งประมาณหนึ่งกิโล แต่ก็ นี่สนุก อันนี้อะไรวัว ไหนวัว
เฮ้ยบัวอยู่ตรงนี้ด้วย
อ่ามีวัวด้วย
เหมือนเครื่องนวดหลังเลยอะ
อ๋อ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว มามา ลงแล้วครับหนึ่งรอบไม่มีอะไรเลย <laughs> หนึ่งรอบสามร้อยบาท <laughs>
ผ่อนยังไง
แต่ถ้าเป็น เอ ที วี มันน่าจะมันกว่านี้นะแต่ เอ ที วี มันต้อง นะ ขี่คนเดียวไง
ก็ขี่คนละคันก็ได้นะ
อ้าวเหรอขี่เป็นเหรอ
เป็น
เดี๋ยวก็คว่ำมามือแข็ง
ก็เขาสอนอ่ะ ไม่ เอ ที วี มันจะคว่ำยังไง
เหรอ
มันมีตั้งสี่ล้อถ้าคว่ำก็ฉลาดเกินไปแล้ว
อ๋อเดี๋ยววันหลังวันหลังถ้างั้น
แล้วมันถอนยังไง
กดเดี๋ยวกด
กดมองไม่เห็น
หมดไปอีกหนึ่ง อีกหนึ่ง หนึ่งกิจกรรมโอ้โหกิจกรรมฝั่งนู้น คนเยอะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นม้านะ ม้าไหม
ม้าแคะ
ม้าแค่เหรอ กว้างมาก ฟาร์มโชคชัย อ่ามี มีม้าให้ขี่ด้วยนะครับเด็กๆก็มาขี่ม้ากัน โอเคครับ ก็จบทริปนะครับสำหรับ อ่าครั้งนี้นะครับ ก็เที่ยว กังหันลมนะเขายายเที่ยงนะเพื่อที่จะมาวิ่ง เพื่อออกกำลังกายที่เขายายเที่ยงก็ไม่ได้วิ่งครับ หลังจากนั้นก็ไปพักที่ The Cloud View นะครับวิวเหนือเมฆแคมป์นะครับ ดื่มกาแฟที่ร้านสไตล์ฉันนะจบท้ายด้วย ที่ฟาร์มโชคชัยนะครับ ก็มา พาเด็กๆมา ทำกิจกรรมเล่นนะครับ โอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ ให้กับช่องไปชิวๆด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ